นาตาลี เผยภาพสุดน่ารัก น้องนาตาชา ให้โชคแจกเลขเด็ดเน้นๆ ต้อนรับสมาชิกคนใหม่เข้าสู่ครอบครัว มัธยวานิชสำหรับน้องนาตาชา ลูกสาวสุดที่รักของฟลุก เกริกพล และนาตาลี เจียนวนนท์หลังลืมตาดูโลกได้เพียง2 วัน คุณตาคุณยาย ก็หอบสร้อยทองเส้นโต สมฐานะเจ้าสัว มารับขวัญหลานสาว พร้อมทั้งคำอวยพรที่ทำเอาคุณแม่นาตาลี มีความสุขจนเก็บน้ำตาเอาไว้ไม่หยุด ล่าสุด คุณแม่นาตาลี ก็ได้เผยภาพน่ารักน่ารักของลูกสาวคนสวย ที่ทำมือทา จนอดคิดไม่ได้ว่าจะให้โชคพี่แฟนคลับ หรือเปล่าสระเอนิยะ โดยนาตาลี ยังระบุอีกด้วยว่า 14 เมษา คือ ดูเดท ครบ 40 วี ของหนู แต่หนูอยู่ไม่ถึงหนูเลือกที่จะออกมาก่อนค่ะเลยมานอนอยู่ตรงนี้วันนี้อายุ 8 วันค่ะ และมาค่ะ หนูใบให้ ขอให้โชคดีกันทั่วหน้านะคะโอเปไม้ไต่คูน่าจะปอไม้ไต่คูนอเลขอะไรนั้น และจะถูกจะเฮงหรือเปล่าไปดูไปลุ้นกันเลยจ้า